สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันดีนะครับ ผมมาส่งมอบรถตักให้ลูกค้า วี ไอ พี นะครับ แต่อุบไว้ก่อนว่าเป็นลูกค้าที่ไหนจุดใดนะครับ ก็เบื้องต้นก็คืออยู่แถวอำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่นะครับ ก็วันนี้มากันสองคันนะครับอ่าเป็น แอล ดับเบิลยู หนึ่งแปดหก เอฟ วี นะครับ ก็เดี๋ยวนำไปจอดไว้ที่หาดใหญ่นะครับ ทีมงานท่านใดสนใจจะมาชมรถก็มาได้นะครับ ก็ติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันจะนำมาฝากจอดไว้ก่อน ลูกค้ายังไม่เปิดลานนะครับ ยังเปิดคิดว่าเปิดลานประมาณวันที่แปดหรือวันที่เก้า กรกฎาคมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งครับ ก็นี่แหละครับ วันนี้เรามากันสองคันนะครับ แล้วก็มากับพี่จรินนะครับ ก็ทุกครั้งที่เรามาส่งนะครับ ลูกค้าถามว่าส่งฟรีไหมนะครับ บริษัท โอ ซี อาร์ Transport ส่งรถให้ท่านฟรีนะครับ แล้วก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ราคารถเงินดาวนะครับ ท่านจ่ายแค่เพราะเงินดาวอย่างเดียว หรือลูกค้าท่านใดเอกสารพิเศษหน่อยนะครับ ไม่ต้องมีเงินดาวก็ออกรถได้เลยนะครับ ผ่อนงวดแรกแล้วก็ในเลย เพราะณปัจจุบันนี้เรายังมีโปรโมชั่นดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ รถที่มีการดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดอ่าสี่ สี่รุ่นนะครับ คือรุ่น หนึ่งหกศูนย์ นะครับ หนึ่งหกศูนย์ มาแทนรุ่น หนึ่งห้าหก นะครับ ก็เวทใกล้เคียงกันแต่แรงม้าขึ้นมากกว่า แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นก็คือ แอล ดับเบิลยู หนึ่งแปดหก เอฟ วี นะครับ แล้วก็ตัว หก สูบนะครับ ตัว เอ็กซ์ ซี เก้าสามแปด ไม่ว่าทั้งแขนสั้นแขนยาว แล้วก็แบบสองเกียร์ แล้วก็สี่เกียร์นะครับ เท่ากับสองรุ่นเหมือนกัน ตัวนี้ก็สองรุ่น ทีมงานท่านใดสนใจรถตักที่การบริการที่ดีแล้วก็มีอะไรพร้อมนะครับ ก็ติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย เข้าเรื่องรถคันนี้กันบ้างนะครับ เดี๋ยวคันนู้นเดี๋ยวให้พี่พี่จรินลงไปธรรมดาก่อนนะครับ ผมแนะนำคันนี้แล้วกัน เพราะรุ่นเดียวสเปคเดียวกันครับ รุ่นนี้ยางนะครับขนาด สิบหกทับเจ็ดสิบ ยี่สิบ วงล้อนี่ครับ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ยางนะครับ ตัวรถตัวนี้หนัก ห้าจุดห้า ตันนะครับ บวกลบประมาณ หนึ่งร้อย กิโล แล้วก็รถตักแบบนี้ก็เรียกว่ารถตักแบบเอวอ่อน เอวอ่อนหมายถึงว่าสามารถแยกระหว่างท่อนด้านหัวแล้วก็ด้านท้ายได้นะครับ สามารถไปแบบนี้ได้เลยนะครับ วงเลี้ยวจะแคบกว่ารถไถนะครับ แล้วก็โดยรวมนะครับ รถนี้จะใช้ในการตักสินค้าทางการเกษตรนะครับ ถ้าเป็นรุ่น แอล ดับเบิลยู หนึ่งแปดหก เอฟ วี นะครับ ทีมงานท่านใดสนใจจะเปิดลานปาล์ม เศษยางนะครับ ถ้าภาคเหนือหรือภาคกลางนะครับก็จะเป็นลานมันนะครับ ลานมันข้าวโพด หรือธุรกิจอื่นใดที่ต้องใช้รถตักในการยกสูงตัวนี้ยกสูงจากพื้นพื้นดินนะครับ จนถึงข้อสลักจุดนี้นะครับอยู่ที่ สี่จุดหกเจ็ด เมตรนะครับสามารถยก ใส่รั้วเกษตรเทรั้วเกษตรได้โดยที่ไม่ไม่ต้องมีผลต่างระดับ แต่ถ้าเกิดมีผลต่างระดับสักนิด ถือว่า ทำงานได้สะดวกกว่าไฮดรอลิกไม่ต้องทำงานหนักนะครับแล้วก็ ความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งนะครับก็หลายท่านซื้อรถตักกับผมไปแล้วหรือ ใช้ยี่ห้ออื่นก็แล้วแต่นะครับผมแนะนำนิดนึง ถ้าเกิดเราตักแล้วก็ ยกจนสุด ไฮดรอลิกบ่อยๆ ความเสี่ยงก็คือ หากสินค้านั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเหมือนตะไลปาล์ม ไม้ ถ้าล่วงแล้วปั๊บมันจะล่วงใส่กระจกเลยนะครับก็ลูกค้าผมมีหลายรายนะครับรวมรวมถึง รถตักรุ่นอื่นด้วยทุกทุกยี่ห้อเลยนะครับก็ขอเตือนฝากนิดนึงก็คือ ถ้าเกิดเราตักจนสุด นะครับก็ต้องระวังเรื่อง อุบัติเหตุ ถามว่า เราใส่กันตกได้ไหมข้างหลัง ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่กันตกแล้ว คนตักยังตักเต็มอีกนะครับเท่ากับล้น ยังไงก็ตก ยังไงก็ร่วงอีกนะครับฉะนั้นคือต้องระวังก็คือ ต้อง ตักอย่างระมัดระวัง ยิ่งกันตกยิ่งใส่เต็มก็ยิ่งตกอีกนะครับฉะนั้นก็คือสิ่งที่ต้องต้อง ต้องตระหนักก็คือเวลาขับรถ ดูสินค้าว่ายกสูงได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดติดนิดเดียวนะครับต้องระวังเรื่องหล่นใส่กระจกนะครับข้อควรระวังครับก็ทีมงานท่านใดสนใจรถตัก ของ XCMG หรือ ผลิตภัณฑ์อื่นใดของ XCMG ที่ผมเจน XCMG OCR Thailand หรือบริษัท โอ ซี อาร์ Company ที่ผมสังกัดอยู่ ดูแลแล้วก็จำหน่ายก็ติดต่อผมมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก วันนี้คลิปนี้ขออนุญาตแนะนำรีวิวรถเท่านี้ก่อนทีมงานท่านใดสนใจจะสอบถาม เมมเบอร์ save เบอร์ติดต่อผ่านไลน์มาได้หรือสะดวกโทรมาก็ได้นะครับถ้าผมไม่ได้รับนะตอนนั้นเดี๋ยวผมจะโทรกลับนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ผมมาอยู่นอกสถานที่ รถลงเรียบร้อยแล้วก็ขออนุญาตทำคลิปนิดหนึ่ง ในพื้นที่เดี๋ยวผมมาทำให้ในวันเปิดลานนะครับแล้วก็โฆษณาลานให้ด้วย ทีมงานท่านใด จะซื้อรถกับผมอยากให้ผมทำคลิปให้ โฆษณาลานให้ท่านด้วยก็โทรมาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก หรือ ติดต่อผ่านไลน์มาก็ได้ ต้องการรถตักครั้งใดคิดถึงผมนะครับเจน XCMG OCR Thailand ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามจนจบคลิปแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยขอบคุณครับผม